สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ
อาจารย์รู้จักการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรไหมคะ คืออะไรเหรอคะ
การเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรก็คือเป็นการเลือกเอาตัวแทนเพื่อที่จะเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างพวกเราไงครับ
เป็นปากเป็นเสียงหมายความว่ายังไงคะอาจารย์ ทำไมหนูต้องไปเลือกด้วยคะ
อ่าคือมันเป็นการรักษาสิทธิ์ของเรานะครับเพื่อที่จะค้นหาคนดีมีคุณภาพเข้าไปทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับเกษตรกรอย่างพวกเราเพื่อที่เขาจะได้ดูแลเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้คำปรึกษาและฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรให้มีความมั่นคงมีความยั่งยืนนะครับที่กล่าวมานี่ก็คือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราจะได้รับ
แล้วในปีนี้มีคนลงสมัครเยอะไหมคะอาจารย์
สำหรับปีนี้นะครับผู้ที่ลงสมัครก็มีเยอะพอสมควรนะครับแต่เขาจะเลือกเอาไว้แค่ยี่สิบคน
ยี่สิบ คนเลยเหรอคะ แล้วเขาทำงานกันแบบไหนคะ
การทำงานนะครับก็จะแบ่งออกเป็นภาคนะครับเป็นตัวแทนของแต่ละภาคอย่างเช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีตัวแทนเจ็ดคนภาคเหนือห้าคนภาคใต้สี่คนแล้วก็ภาคกลางอีกสี่คนนะครับตัวแทนของแต่ละภาคเนี่ยก็จะไปเพิ่มศักยภาพให้กับเกษตรกรนะครับให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหาให้เรามีอาชีพที่ยั่งยืนครับ
แล้วผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีทั้งหมดกี่คนคะ
สำหรับปีนี้นะครับก็จะมีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณห้าล้านสองแสนคนนะครับ
แล้วอย่างหนูมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งเลยไหมคะ หรือว่ามีกฎเกณฑ์อะไรไหม
สำหรับคนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนรายชื่อของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับตามภูมิภาคของตนแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องเป็นสมาชิกด้วย
ชื่อกองทุนอะไรนะคะ ชื่อยาวจัง
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับหรือถ้าจะให้จำได้ง่ายขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกสั้นๆว่ากฟกก็ได้นะครับ
แล้วเราสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ไหมคะ
อ๋อได้สิครับเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็หน่วยเลือกตั้งของเราได้หน้าที่ว่าการอำเภอหรือจะเป็นสำนักงานกฟกประจำจังหวัดนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้เลย
ถ้าหนูจะไปเลือกตั้งจะต้องทำอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราจะต้องไปตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะครับขั้นตอนที่สองแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานที่ทางราชการออกให้ขั้นตอนที่สามลงชื่อพิมพ์ลายนิ้วมือลงบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งขั้นตอนที่สี่เข้าคูหากากบาทเพียงแค่เบอร์เดียวและขั้นตอนที่ห้าพับบัตรเลือกตั้งตามรอยปะแล้วหย่อนลงในหีบเลือกตั้ง
อ๋อ คล้ายกับการเลือกผู้แทนทั่วไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟังดูเข้าท่าดีนะคะ แล้วเลือกตั้งวันไหนเหรอคะ
สำหรับการเลือกตั้งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาครับ
สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมไหมคะ
สำหรับโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีสำหรับเกษตรกรทุกคนนะครับเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรให้มีความก้าวหน้าช่วยลดปัญหาภาระหนี้สินช่วยส่งคืนพื้นที่ทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับดังนั้นแล้วในวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ
สำหรับวันนี้ทางรายการขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ